ตอนนี้เราอยู่ Euro Coffee Run Euro Coffee Run Meetcardude ร้อนนิดหน่อยแต่พอได้ เดี๋ยวเดี๋ยวค้างไว้ก่อนมันต้องปรับแสง รู้จักว่า คือเราจะได้เจอรถยูโรด้วยแล้วก็เจอ เจ ดี เอ็ม ด้วย เฮ้ยมันจะได้ยินเสียงว่าไม่อยู่ตรงนี้แล้วก็จะมีรถ rare ๆเยอะ อย่างคันนี้ rare มากแต่เธอไม่ต้องหันไปก็ได้เดี๋ยวกล้องเบี้ยวอ่ะลองหันไปดูเธอลองหันแบบหันฟึบไปเลยฟึบ ไม่ตามอ่ะเดี๋ยวเธอจะใช้เป็นนี่เริ่มคันแรกเลยมันคือ อี สามสิบ ที่เป็น เอ็ม สาม โป่งสวยกิฟนี่คมกิฟเดี๋ยวเดี๋ยวเราไป close up เอามันเป็นสไตล์อะไรวะแม่งเจ้าของไปแล้วเนี่ยมันมันก็ racing แหละเพราะว่ามันคือ เอ ซี ใช่ป่ะ เอ ซี Sniper มันจะอยู่กับอ่ารถทรง racing แต่ว่าโป่งเป็น เอ็ม สาม คันนี้ของแต่งเต็มแล้วก็บอกว่าเป็นแบบสไตล์ bucket หน่อย bucket seat นั่งเจ็บตูดหน่อยใส่ถุงลมด้วยนี่ถุงลมเตี้ยเท่านี้นิ้วแหย่ไม่ได้เห็นไหม fitment เอ ซี เขาเป๊ะมากไอ้คันนี้ทำมาประมาณยี่สิบกว่าทรงไม่ถึงประมาณสักกี่ทรงเอาเท่าที่ตาเห็นแล้วกันตั้งแต่ผมเข้าวงการมาเห็นอยู่เห็นอยู่ประมาณสี่ทรงแล้วไปเรื่อย อันนี้เหมือนเดิมม่วงอีวานเกเลียน เอฟ เค
เอฟ ซี
เอฟ ซี เหรอผิดอีกแล้วกูผิดตลอดกับไอ้คันเนี้ยเฮ้ย แปะติ๊กเกอร์มาใหม่ปะนี่ไงเป็นอีวานเกเลียนและทักวันนั้นวันนี้เป็นอีวาละเอออีวาศูนย์หนึ่งเปลี่ยนฝามาด้วยปะเปลี่ยนด้วยเหรอเพราะตอนนั้นน่ะคือทักทักอีวานเกเลียนแบบทักไปเรื่อยอ่ะไอ้เหี้ยอีวานเกเลียนไอ้สัตว์ ใช่ไหม แต่มันเป็นจริงๆ
เป็นจริงๆนะตามตามคอนเซ็ปต์พี่เลยไง
อ่าตามคอนเซปต์เอาสรุปเป็นกู <laughs> สรุปกูแต่งรถให้มัน <laughs> อีวานเกเลียนอันนี้งานชื่ออะไรลืมอีกแล้ว Euro Car Meet เหรอ
Euro Coffee Run
เออ Euro Coffee Run แต่ว่า เจ ดี เอ็ม อันนี้คือพวกกันคือมันเป็นงานที่เรียกว่าอะไรอ่ะไม่ต้องเป็นพวกกันก็ได้อ่ะเดี๋ยวมาหาพวกในนี้เอา ใช่ ปกติงานอย่างเงี้ยแหละ เนี่ยแหละงานรถหน้าฉันดำแน่เลยว่ะดูกันมันเอิมย้อนแสงปึ๊บเรามุมกว้างนะฉันจะได้ไป crop ได้คันนี้คือเป็น เอฟ บี รถใช้งานเขาจะมีสองคันอีกคันเป็นทาคุมิทาคุมิเป็น เอฟ เค เคยถ่ายไปอยู่ <laughs> แค่นี้แหละ ไม่รู้จะไม่รู้จะ present อะไรอ่าอ๋อรู้แล้ว present อะไรเจ้าของเพจเอ่อ lumbakracing ที่ถ้าใครมีติ๊กเกอร์ของเขานะรถคุณจะพังอย่างเร็วไม่ช้าก็เร็วแปะปุ๊บพังรถใหม่ก็พังรถเก่าก็พังฝากด้วยนะครับ lumbakracing